วัสดีค่ะ ตอนนี้หนูอยู่ที่ SI อะไรนี่อ่านว่าอะไร
สวัสดีค่ะ สวัสดี EP สองนะครับ
อยู่ที่ ที่ซ้อมนะคะ
สวัสดี EP สองนะคะช่องโปรเจกต์ลำเพลินโชว์ OFFICIAL นะคะ EP สองที่ถึงอุบลแต่ว่าคลิปที่สี่สำหรับวันนี้
ถึงแล้วนะครับ
คลิปที่เท่าไหร่แล้ว
คลิปที่
เห็นเกือบปะแก้มปะสวัสดีค่ะพ่อ
เอาให้ทันนะพี่เก่งเขาสี่คลิปแล้วนะ
ไม่ถ้าเน็ตมันนี่มันก็ขยันไม่พอ
หนูแปดคลิปแล้ว
อะไรนะ
แปดคลิปแล้ว
ว้าวสวยมาก
อุ้ยเขาจะอยู่ข้างในท่าได้ปะท่าได้แหละ
ถามมันมากันด้วยทายได้พอหรอ
อ๋อเกือบขึ้นหมดเลย
อย่าเพิ่งเข้าไป
เออเราถาม
ให้หนูเข้าไป
คือแตงคู่อยู่
อ๋อไม่หอด
เดี๋ยวเรา
ได้มั้งเขาถ่ายอยู่
ตัวค่ะ เดี๋ยวปะเขาจะถ่ายปะ
ยังไม่ได้ซ้อมใช่ไหม
เอาได้ข่าวว่ามีพี่
ถ้ายังไม่ได้ซ้อม
มาเลยถ่ายได้ไหมแก้มเย้สวัสดีค่ะ
หยกด้วยเหรอ
เอา
แม่สวัสดีค่ะ พ่อทายคำไหนถ่ายคลิปแต่บอ
มาวันนี้ มาอย่างบักแหลม
ถ่ายได้อยู่มั้งเขาถ่ายอยู่
ก็หอตะบัน
นี่อยากเล่นน่ะ
ว่าพอบังหัน
ไปเอาของ
มานี่เลย
สวัสดีครับ
แม่
มันต้องลงทางไหน
เห็น
มันมาหอดมันหยาดเลยไปแท่งสีแดงก่อน
สวัสดีครับ
แม่เห็น
อ๋อ
นี่นะแท็กขาวใส่แดง
แท่งสีขาวไปถือแดง
แท็กขาวใส่แดงด้วย
สีขาวก็ให้เอาสีขาวไปลงลูกอื่น
โมเมนต์แค่สีแดง
อย่าออกไปนะเมื่อกี้มาใกล้ๆมาใกล้
ว่าแม่น ที่ต้อยบอกม่วง
ๆอีด่าไว้ไว้
ได้อ่ะแก้ม
ผ่านข้าเจ้าขายค่ะ
เมื่อไหร่น้อยหน่อย
นี่พูดพูดพูดอ่ะ
เจ็บเลยว่ะ
ใส่หูใส่หู
ฟาวแล้วฟาวแล้ว
โอ้ย
ผ่าขาดใด
เอาดี
โมแมนลูก
โอ้ย
นี่ลงแล้ว
เออ แล้วเอาสีใดเอาสีใดปะเนี่ย
เขาให้แทง
มันต้องต่อใช่ไหม
เอาสีแดงก็ได้
แล้วแล้วจะเปิดคลิปยังไงนะมัน
ไม่ยังกันอ่ะ
เอาเห็นแล้ว
โอ้ยพี่เขา
ครั้งแรกปะเนี่ยครั้งแรกในชีวิตเลยเนาะ
เอาให้แพ้เขาไม่ได้เชียร์เขาไม่ได้สู้
นี่นี่นี่เบิ่งมือเบิ่งมือเขาเนี่ยนี่เบิ่งมือเขาบ่เบิ่งมือเบิ่งมือแท้กันเบิ่งก็
นั่นให้พ่อเป็ด ได้ให้ดู
นั่นนี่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 
โอ้ย
นั่นนี่
แทงบนลงเลยดิ
นั่นนี่
เอามันคือจังไหนวะ
นั่นนี่อ่ะ เจ้าของก็ว่าง
นี่อันนี้ลงแล้ว
ผ่าสิขาดผ่าสิขาด
เฮ้ยสัก
สู้เขาอะไร
บอก
เออ
สักกะลาดมันขาดดิสักกะลาดมันดอก
เออ
เขาห้ามแทงโดนผ้า เดี๋ยวผ้ามันขาด
โอ้บักเกียมบักเกียมเลยแทงดีๆกันดีๆเออเอามาใกล้ๆนี่นี่
เอากลางออกมือออกกลางออกเอากลางมือออกนี่จะที
กลางมือออก กลางมือนี่
มันสั่นเอาเอาไว้วะเอาไว้วะ
เขากับใบสั่นนั่นสั่นล่ะ
กลางมือกลางมือดีๆนะเนี่ยกลางนะเนี่ย
กลางมือกลางนี่นี่นี่ได้นี่
เออ
นี่นี่
แล้วก็หันใส่ดีๆหันใส่ดีๆ
โอ้
เออ
เอาลงไปซะ
โอ้เขาเอาลูกแดงลงวันนี้เอาลูกขาวลง
เอาไว้เอาไว้
มันต้องขายกาแฟป่ะ
พี่นั่งไว้ดีดิ
ขายก็ซื้อแล้วมันอะไรตัว
โอ้ยไม่เห็นโมเปลี่ยนมันโมเปลี่ยนตึกไปไหม
เอาไหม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 
นี่ นี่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 
แทงข้างบนลูกคนแหม
ทำไมโซนนี้น่ารัก
นี่มันเนี่ย
ยังมันว่าไปมือว่าเห็นมันว่าเป็นกีฬา
เอาไหม
เอาไปกีฬาเลย
เอาเอา
ไปหาเลยบอลเรียกบอล
แต่มันนั่งพ่อเนี่ย
หนูเห็นโซนนี้ยัง
ได้
มาหา
น่ารักอะ
พี่จะเอาเหรอพี่จะเอารูปนั่งหน่อย
เฮ้ยเทียบรูปกลางนี้ได้เลย
โอ้จะรู้เจะของรู้ป่ะดิเจะของเล่นกระจก
เป็นแสดงว่ายังไม่เสร็จคาเฟ่
เป็นสตูนั่นเนาะ
แล้วแล้วมันเป็นศัตรู
ก็เสร็จแล้วนะ
สตูดิโอ
อ๋อสตูดิโอแล้วมันสอน
อืม
ซื้อ
ไม่ใช่สตูดิโอเป็นคาเฟ่ของเจ้าของคุณครูเราเป็นเจ้าของ
คู่ไหน
ครูเปิดคาเฟ่ว่าไม่ได้ใจค่ะ
นี่ไง มันมีโต๊ะร้องเพลงนี่เห็นไหม
เอาสองสาวไปเบิ่งเด้อแต่ไปส่งน่ะ
ที่นั่งดูน่ะ
ให้เจ้าขายก็ซื้อเลยแต่ว่าอาหารเรากิน
นี่ดี
อุ้ยพี่มีอันนี้ด้วยมาตรง
ครับ
หนึ่งสองสามนี่
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ตา
อะคูเลเล่
อูคูเลเล่
เล่ค่ะ
บอก
เออ
สิมากีตาร์สิมากีตาร์หน่อย อย่างแต่อย่างหัว
เอาไม่ใช่กีตาร์เล็กเหรอ
ไม่ค่ะ
ไม่ เอาคนละชื่อ
ไม่เป็นยังสี่บอกไม่เป็นสี่เองบอก
เรียนเนี่ย
เล่น
พี่ลองร้องเพลงเพลงหนึ่ง
ตั้งแต่พบวันนั้นใจก็รู้เรื่องดี
ไม่ครับวันนี้
หาชี้กับว่าพอ
เอามันต้องมีคีย์เหรอ มันต้องอันนี้ใช่ไหม จับใช่ไหม
ใช่ มันจะไม่มี
โอ้ยสวยสวยสวยอ่ะ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นการถ่ายคลิปแบบสบายที่สุด
สบายเกินเมืองไทยคลิปเลย
พี่นุก
นอนไทยคลิปเลยเนี่ย
เจ็บเลยอะเมื่อกี้
เนาะมันเป็นการถ่ายแบบรีแลกซ์ไง
โลกแกเราบ่แม่นได้หาแต่แนวกิน
มีเกมให้เล่นเดียวมา
แต่น่ารักอ่ะ
อย่าเล่นเกมเศรษฐี
วิเล่นแม่บูปลา
อุ้ยหนูย่าน
สวยอ่ะ
เขาจัดเหมือนแบบ
อยากเล่นเกมเศรษฐีอะไอ้ายอันนี้บอกเกมเศรษฐี
เป็นอันนี้ด้วยหรือเปล่า เป็นที่ฟิลเตอร์เป็นอะไรหรือเปล่า
เนี่ยอันนี้คือพวกเกมหมดเลย อันนี้คืออะไรอะ
ไม่
เกมเกมตัวต่อบอก
อูโน่นี่
เนื้ออยากบอก
ฮะ
อูโน่
คืออะไรคะ หนูเล่นไม่เป็น
ใช่
หลังคาที่นี่ของเปรตอยู่หลัง
ของอันนั่นแหละรถป๋อง
ว่าบอกรถไม่อีกแล้วเนาะ
ใช่
รถปอด
เดี๋ยวก่อนพ่ออันให้ยิบมือก่อน
ไม่ดีนะ
อันนี้เราจะมาถ่ายละครเรื่องนางสิบสองนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวให้เงินอัน ให้เงินเดียวแค่หนาเอกเงิน
อันนี้คือถ้ำ
ได้ค่ะ
อันยูทูบแค่
นี่
อันนี้คือนางยักษ์นะคะ
หนา
เอา อันนี้คือนางเอก นางเอกซื้อไว้อีหยัง
ตะเภา
เอาคนละเรื่อง
ตาบอดข้างหนึ่ง
ตาบอดข้างหนึ่งนะ
บอกบอกไม่เป็น
แต่ว่าพี่ทุกคนในสิบสองคนบอดทั้งสองข้าง
เบิร์ดหลายบาท
มีตะเภาบอดข้างเดียว
รอ
คนเดียว
ทำไมเราไม่เล่นอันนั้นเล่น
ออกมา
มาลำเรื่อง
ขี่รถไกลกลับขึ้นมาไหม
รับเรื่องยัง
เมียนตัวเขาเลยมาจอดขาผมกับ
มาคันไฟ ตาบอดไง
นี่ของต้น
ตาบอด
ลำเรื่องโบ
กาแฟแก้วนึง
ลำเรื่องนั่นนะไม่ยากกินปิง
ส่งไป
หนูปัญญา หนูกินปิงเด้อ
จะเป็นยาหรือจะกินปิงฉันที่เป็นลูกไผ่
พี่อย่าโทษศัพท์หนูฝากโทรศัพท์เครื่อง
แสงได้ นามาแสงได้มีคนส่งจิตเป็นเนาะ
ให้หนูนะอยู่ไหน
เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเอา
เธอเหมาะกับมุมนี้
ถ่ายได้แสงได้
มุมสีนี่
อ่า ผู้ใดถ่ายคลิปเป็นพ่อพ่อ
ที่สิได้บ่เป็นภาษาจับกล่องซื้อ
พ่อจำใช้ให้สิเข้าท่าขาย
เอาอีกแล้วคอนเทนต์อีกแล้ว
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะลูกค้า
ไปเตรียมเรียก
แก้มแก้ม มาซื้อกาแฟน้ำพี่
เออเดี๋ยวคนขายกาแฟเร็ว
สวัสดีค่ะลูกค้าอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอา
พี่เอกด้วยพี่เอกมาซื้อกาแฟกับหนู
ไปไปไป
หนูจะขาย
คือว่าเป็นตาคือแท้
ตัวบอกไง
คือว่าเป็นตาแซ่บ
ขา ไปดูเรื่องตลาดแห่ง
แม่บอกนะมันโอ้โหแม่
ที่ใส่อ๋อนั่นนะ
ขามันสั่นแบบตลาด
โอ้ขายกาแฟเขาเอามาเฮ็ดอย่างนั้นน่ะ
ครับ
เงี้ยวได้เงี้ยว
เอาว่าคน
เงี้ยว
เอาว่าคนหน้าชง
เอามาคนกาแฟซะบ่นั่น
เบิ่ง เบิ่ง
การติดตามรับชมนะคะฝากพ่อแม่นะคะ
เอาผู้ใดสั่งโกโก้พิเศษ
การกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ
โอเคค่ะกดไลค์กด
อันนี้คือสาร
โอเค
แชร์กด
จากพี่เอกสัญญา
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับ